สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามา รีวิว แกะของนะครับ แกะของอีกแล้ว เสียตังค์อีกแล้ว นะครับผม นี่ ของส่งมา 2-3 วันแล้วแหละผมไม่มีเวลานะครับผม ลูกกวนนะ ก็ภาคต่อจาก EP แรกๆเลยนะครับ ที่ผมทำรีวิวกางเกงไปนะแกะของเครือ Central นะครับ รีวิวกางเกงยี่ห้อ Lee นะ ก็คนดู เยอะด้วยนะครับเป็นหมื่นเลยนะเกือบเป็นหมื่นเลยนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมนะขอบคุณนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็น EP ต่อแล้วกันแต่ อันนี้ผมสั่งรวมมา3ชิ้นนะครับแล้วก็ Central เขาให้ ส่วนลดด้วยนะครับเป็นบัตรกำนัลส่วนลดในแอปพลิเคชันนะครับในเครือ Central นะลองโหลดมาดูนะครับ Android แล้วก็ iOS นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามีอะไรกันบ้างนะในราคา ผมสั่ง3ชิ้น 1,500 ถ้าเกิน 1,500 เนี่ยลดอีก10เกือบ 20% นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมจ่ายไปแค่ประมาณ 1,400 เกือบ 1,400 นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนะข้างๆนี้นะครับ ที่บิลที่ผมจ่ายไปนะครับแล้วก็จ่ายผ่านบัตรเครดิตด้วย ง่ายนะครับสะดวกสบายเครือ Central มีให้จ่ายเก็บเงินปลายทางในเขตปริมณฑลนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตนะเดบิตเครดิต แล้วก็หักผ่าน True หรือไงนะครับ แอป True นะครับ นะ แกะ ให้ดู Central นะครับ นี่ Central นะ สั่งวันศุกร์จ่ายเงินวันศุกร์ของมาวันเสาร์เลยนะ เร็วมาก นี่ไม่ต้องไปเดินเองนะครับ ร้อนด้วยนะ ขับรถมาก็เปลืองน้ำมันนะครับ สั่งผ่านแอปง่าย แล้วเราเข้าไปดูไซส์มีไซส์มีอะไรบอกหมดนะ ทิ้งเลยนี่ อุ้ย ทำไมไซส์ S มันเหมือนตัวใหญ่จัง
เป็นผู้ชาย
เสื้อผู้หญิง อันนี้ผมสั่งให้แฟนนะครับเปิดมาตกใจเลย มันจะใหญ่หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใหญ่หรอกมันพับ
มันพับไว้นะ อันนี้สั่งให้แฟนตัวหนึ่งนะครับ ตกใจ อันนี้ของผม เดี๋ยวให้ดูราคานะครับ ผมสั่ง Lee หมดเลยนะเสื้อกางเกงนะครับ อันนี้ของผม นี่ของแฟนนะเอาไว้ใส่วันรับปริญญานะครับไอ้ รับปริญญาแล้ว นี่ เป็นยีนนะครับ ก็เป็นแบบสลิมนะครับพอดีขานะ ให้ดูราคานะครับราคาจริงของเขา ตัวนี้อยู่ เป็น X Lee นะครับ ยี่ห้อ X Lee นะรุ่นไม่พูดผิดจุดนะ รุ่น X Lee นะครับ L 36 32นะครับขา32 L 36 Slim Narrow นะ เดี๋ยวลองเทสกางเกงให้ดูหน่อย อันนี้ Lee แท้นะ เอาจริงๆราคาจริงๆ 2,000 อัพนะครับ 2,000 อัพนะ นี่พอดีขานะ แล้วมันเป็นผ้าเหมือน เขาเรียกเหมือนตัวเก่าผมที่ผมชอบใส่นะมันเป็นคัตตอนแล้วมันเย็นนะครับ มันเย็นอันนี้สีไมดิโก้ครับ ผ้ามันเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันยืดหยุ่นได้มันยืดนะ คือมันไม่ได้เป็นผ้าแข็งเหมือน รีวาย501หรือว่า ไม่ได้เป็นยีนแข็งนะครับเป็นยีนนิ่มนะ แล้วผ้า มันยืดอ่ะ นะ หารุ่นเขาเนี่ย Lee 730นะครับ โอเคนะให้ดูราคา เห็นไหม ราคาจริง 2,590 นะครับตัวนี้นะ ให้ทายลดเหลือเท่าไหร่ สั่งผ่านแอปนะ ลดเหลือ777 บาทครับตัวนี้777 บาท แล้วดู กระดุมทองนะ ตัวนี้กระดุมทองนะครับ มอนนี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เอาเนี่ย อันนี้ก็เสื้อนะครับเสื้อของแฟนนะ เดี๋ยวดูให้เขาเดี๋ยวให้แฟนใส่มันจะใหญ่หรือเปล่านะครับ ไอตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 1,090 บาทนะครับ แต่ลดเหลืออยู่ประมาณ 400-500 นะตัวนี้ อันนี้เสื้อผมนะครับ เสื้อผู้ชายนะ คอตตอน100เหมือนกันนะครับ 1,090 บาท คอตตอน100นะครับ ผ้าคอตตอน100 นะ อันนี้ลีโอเค ราคา1,090เท่ากันนะครับ ของผู้หญิงและของผู้ชายนะ เดี๋ยวเราตัดไปก่อนนะครับ ใส่เกงให้ดูนะครับ ว่ามันจะ พอดีขนาดไหนนะ มา ครับ ใส่มาแล้วนะ ปิดตัวหน่อยนะ เนี่ยนะครับ มันจะพอดีตัวนะ อันนี้สียีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี indigo นะ สีไม indigo นะครับ สียีนนะ มันเป็นผ้านิ่มนะครับ 2,590 นะ ลามอนนี่ ลามอนนี่เนี่ย นะ มันใส่สบายนะครับ มันเข้ารูปนะ เนี่ยมันยืดนะครับ มันเย็นนะ มันเหมือนกับตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ สีลายสักตรงนี้ ลายดำเลยนะครับ แต่ตัวนี้กระดุมทองนะ นี่ กระดุมทองนะ ขาจะพอดีนะครับ นี่ ขาพอดีเลย Lee ใส่สบายนะ Lee ใส่สบายนะครับ เนี่ยตัวนี้ผมใส่บ่อยมาก ตอนนี้ที่ผมทำเป็น EP ที่แล้วนะ ใส่จนสีซีดไปหน่อยละ อันนี้ก็ใส่สบายมากนะครับ ก็โอเค นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูช่วงล่างครับ ถ่ายแบบ เห็นไหมครับ นี่ ใส่สบายมากเลยอ่ะ ผมเป็นคนขาเล็กหน่อยนะฮะ แต่ตัวผมใหญ่นะ นี่ ใส่ดีเลย ครับ ถ้าใส่กับรองเท้าก็จะพอดีนะ ใส่รองเท้ามันจะเข้าชุดพอดีนะครับ มันเป็นเหมือนเดฟสลิมนะครับ นี่ เอวต่ำนะตัวนี้ Indigo จะออกไปโทนๆดำๆนะจะใส่ไปเรื่อยๆมันจะยืดนะ มันจะยืด แล้วก็สีมันก็จะ drop ลงไปแบบนี้หน่อย นะครับนี่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ มาบอกเฉยๆนะครับว่า แอปมันลดราคานะครับ ของเครือ Central นะ แล้วก็ มัน ก็คือเราไม่ต้องไปเสีย เงินซื้อราคาเต็มนะครับ ซื้อผ่านแอปซื้ออะไรเงี้ยมันถูกกว่า นะครับเราได้ของ สู้เราจะซื้อกางเกงตัวเดียวในราคา เกือบ 2,000 กว่าบาท แต่เรามาซื้อ ตอนมันลดมันแอปมันได้ของหลายอย่างนะแล้วมันได้ gift voucher ลดราคาด้วยนะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ